สวัสดีครับนะสวัสดีประจำวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็ ปรับสภาพจิตใจกันหน่อยนะครับนะหลายๆท่านที่ดูคลิปของผมไปหลายๆคลิปเนี่ยก็ยังจิตตกและเป็นกังวลอยู่นะครับนะผมพยายามบอกหลายๆครั้งแล้วนะครับ ดูคลิปผมนะครับดูช่องผมเนี่ยอย่าเครียดนะครับนะค่อยๆปรับนะสภาพจิตใจใหม่ อย่ากังวลนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมมา มาแชร์เรื่องราวนะครับมาแชร์เรื่องราวของ พี่บรรพตนะครับที่ทักแชทเข้ามานะครับได้ แชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้ร่วม พูดคุยกันนะครับต้องเกริ่นก่อนว่า พี่บรรพตตอนนี้ ผ่านมาได้แล้วนะครับยอดหลักแสนนะครับเริ่มต้นที่แอป Express Loan นะครับแล้วก็สินเชื่อมีความสุขนะครับ เขา ได้สินเชื่อนะครับจนกระทั่งมาได้แอปละ หกเจ็ด พันบาทนะครับนะ เพื่อนๆลองคิดดูดิครับ ว่าช่วงแรกๆเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่จ่ายดีขนาดไหนเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี ขนาดไหนนะครับ แล้วเขาโดนไปเท่าไหร่นะครับหลักแสนนะครับกว่าจะถึงหลักแสนเนี่ยนะเขาไล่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 จ่ายมาเรื่อยๆก็เหมือนทุกๆท่านแหละครับนะเอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้ นะครับโดยที่ช่วงแรกๆนะครับนะแบบมึนๆงงๆนะครับว่าเราโดนแอปสินเชื่อมิจฉาชีพอยู่นะครับต้องจ่ายภายในห้าวันหกวันเจ็ดวัน นะครับ แรกๆหาทัน นะครับ หลังๆหาไม่ทันหมุนไม่ทันนะครับแอปนู้นมาโปะแอปนี้นะครับเหมือนทุกๆท่าน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นกลยุทธ์ของพวกมิจฉาชีพนะครับ นะ มันเป็นเครือเดียวกันแทบทั้งหมดนะครับเป็นพวกเดียวกันแทบทั้งหมดทุกแอป นะครับแล้วก็มีเพิ่มให้เราเพิ่มให้เราเพิ่มให้เรานะครับ เพราะเราจ่ายดีแต่ต้นจ่ายดีแต่ต้น จนเป็นดินพอกหางหมูนะครับทำให้พี่บรรพตเฮ้ยไม่ไหวแล้ว นะครับมันถึงหลักแสนแล้วทำยังไง นะครับพอมาเจอคลิป ต้องยอมรับตัวเองให้ได้นะครับบิดครับพยายาม ปิดทุกๆอย่างนะครับปิดกั้นตัวเองนะครับทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะครับนะพยายามบอกญาติพี่น้องนะครับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับพยายามโทรหาพยายามส่งข้อความนะครับทำทุกๆทางนะครับเพื่อ จะได้เริ่มต้นนะครับที่จะไม่หาเงินมาจ่ายมันอีกนะครับเขาเป็นหนี้ทั้งญาติพี่น้องเป็นหนี้ต่างๆนานาเพื่อนฝูงนะครับของพี่บรรพตนะฮะจนเริ่มต้นบิดนะครับ ต้องยอมโดนด่าสารพัด นะครับยอมทุกๆอย่างนะครับ สิบห้าวันแรก จุกครับ นะฮะ โดนทัวโดนโทรคุมขู่ทุกๆอย่าง นะทุกๆทางที่มันจะสามารถติดต่อเราได้และสามารถโพสต์ประจานเราได้ ไอ้พวกมิจฉาชีพนี้มันทำหมด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี่บรรพต โดนสินเชื่อย่อยๆตัวไหนบ้างนะครับอันนี้เอาคร่าวๆนะครับ นะนะฮะมีตัว แอล ที เอช บี นะครับ Pony Beautiful Mama หนึ่ง Uwin หนึ่ง นะครับสบายแคทไทโลนแคทปาป้านะครับ My Cat Big Money Cat U V Loan นะครับโอ้โหบานไทยเลยเฮ้ย Seed Cat Speed Cat Easy Cat ไนน์ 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 Cat นะครับอันนี้เป็น นะเกินๆนะครับจริงๆอ่ะเขาโดนเยอะกว่านี้นะครับจดรายละเอียดมาดูสิครับว่ายอดเงินมันตั้งเท่าไหร่ นะครับหลายพันทั้งนั้นเลยนะครับ นะฮะแล้วจ่ายทีดอกเบี้ยเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นภายในระยะเวลา ห้า หก เจ็ด วันเนี่ยแล้วเขาจ่ายหนึ่งอาทิตย์เขาจ่ายเป็นหมื่น ไม่ต้องสืบครับถ้าโดนประมาณเนี้ย นะฮะเขาบอกว่าถ้าเรา จริงๆแล้วเนี่ย คนอื่น ไม่ได้ช่วยเราหรอกครับนะฮะ นะฮะมีแต่ด่ามีแต่อะไรเนี่ยนะเขาเลยตัดสินใจปิดหูหลับตาปิดหูปิดตาปิดให้หมดนะครับ ปิดการรับรู้หมดทุกอย่างนะครับเพราะเขาเชื่อว่า ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อความของพี่บรรพตนะครับ ดูซิว่าข้อความเหล่านี้นะครับประสบการณ์ของพี่บรรพตเหล่านี้ มันจะสามารถทำให้พวกคุณเนี่ย มีความคิดขึ้นมาวิเคราะห์ขึ้นมาได้ไหมนะครับว่าจะทำยังไงยังไงดีกับชีวิต จะผ่านได้ไหมนะครับ เขาผิดเออเขาผ่านมาได้แล้วนะนะครับพี่บรรพตเนี่ยนะครับเขาถึงแชร์ข้อมูลมาให้แชร์ประสบการณ์มาให้ว่ามันหนักหนาแค่ไหนจริงจริงอยู่แรกๆมันหนักนะครับแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำไม่เริ่มแก้ไข นะฮะเรื่องจิตใจวิตกกังวลต่างๆเนี่ย มันก็ผ่านไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่กล้า คุณต้องกล้าบิดนะครับใครจะไม่เข้าไม่เข้าใจอะไรไม่ต้องไปสนใจมันนะครับขี้ปากคำคนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันเป็นธรรมดาของประเทศไทยอยู่แล้วสังคมไทยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าสังคมไทยหรือสังคมไหนมันเป็นแบบนี้หมดนะครับ เอาตัวเราให้รอดเอาครอบครัวเราให้รอดก่อนนะครับนะเราถึงจะสามารถเดินหน้าได้ ถ้าเรายังจมปักอยู่ในวังวนมันแบบนี้นะ ไม่ได้เกิดหรอกครับ นะถึงกับขั้นคิดสั้นได้เลยนะครับพี่บรรพตเขาก็เกือบคิดสั้นเหมือนกันนะครับนะฮะในข้อความที่เขาแชทมาคุยกับผมนะครับ ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยถึงแม้ว่ามันจะผ่านด้วยแบบ บาดเจ็บสาหัสแค่ไหน แต่ก็ไม่ตายนะครับ ตัดแขนขาเพื่อรักษาหัวใจเพื่อรักษาชีวิตนะผมอยากให้คุณสู้สู้ทุกคนนะครับนะผมจะได้ไม่ ไม่เสียแรงเสียใจที่ผมได้ทำคลิปขึ้นมาให้พวกคุณได้สู้กันทุกคนทั่วประเทศนะครับนะจะภาครัฐภาคเอกชนนะครับ เขาจับตรงนู้นตรงนี้ทีตรงนู้นทีตรงนี้ที มันช่วยสภาพจิตใจคุณได้ไหมอะ แค่นิดเดียวเองนะครับมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับคุณต้องแก้ไขมันเองคุณถึงจะผ่านมันได้ นะครับ สังคมครอบครัวสังคมเพื่อนฝูง นะครับที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับนะเราต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้นะครับ นะเพื่อกลับสู่ชีวิต ใหม่ของเราชีวิตเดิมๆที่เราเคยได้พูดคุยกันแสงสรรเฮฮาอะไรต่างๆได้เหมือนเดิมนะครับผมอยากให้ชีวิตพวกคุณกลับมามีมาเป็นชีวิตที่ดีเหมือนเดิมให้ได้นะครับโอเคผมฝากไว้คิดแล้วกันนะครับเวลาผมพูดไปผมก็ชอบใส่อารมณ์ไปบ้างนะครับต้องขออภัย เพราะยังไงเป้าหมายหรือว่า จุดมุ่งหมายของเราก็คืออยากให้ทุกคนผ่านปัญหานี้ไปได้ ทุกคนทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ